สวัสดีจ้า ครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูเสนอจ้า เป็นซุปบักมี่ที่รอคอยจ้า ขอมาโดนนึกว่าจังเนยสิจัดให้ วานแม่ไปซื้อบ่มีแม่
จ้า
อันอยู่สามหมอเจ้าขายจักบาทมีนี่บักมี่
10 เอ้ย 20 บาทจ้า
นี่คือเจ้าเห็นมาคือเจ้าลวกสุก
แม่น เขาจะต้มสุก
เรียบร้อยเนาะ
เอาใจมันออกจ้า
ตอนแรกเขาก็สิมาตำบ่มีแม่
แม่น
ตำขยี้ใส่อันปลาทูเฮาจ้า โอ้ ลืมบอกว่าเครื่องเฮามีหยังแหน่ตอนนี้มี
จ้า แม่
ก็สิเป็นงาจ้า นี่แม่มันตำเรียบร้อย แล้วก็เป็นถั่วบ่มีแม่ ในถั่วดินนะบ่มีเพิ่น
จ้า
แล้วก็หอมแดง พริกสดเฮาละจ้า ปลาทู
เฮ็ดเป็นลูกโดด
ผักหยังก็มีแม่ ผักสะระแหน่บ่ บักพริก แม่น ลูกโดดจ้า
กับผักหอมบัวล่ะจ้า
ผักหอมบัวรวมเฮา แล้วก็มีผักขมพร้อม เครื่องปรุงก็จะเป็นพวกผงชูรส น้ำปลา เว้ย พริก น้ำปลาร้าจ้า เอาหยังออกบ่มีแม่ว่า
เอาใจมันออกจ้า
โอ้ แต่ใจมันอยู่แม่ มันกลางมันบ่ออก
แม่น
จักบาทก็แม่ลืม
20 บาทจะต้มสุกดีๆจ้า เปื่อยดีคือหยังงามพร้อม
ขอมาแน่จัดให้จ้า
จัดดุนแน่
ถ้าบ่ได้กินได้ยินแม่เมนูนี้ด่วนเลยเนาะ
จ้า
แซ่บจ้า เมนูนี้ต้องเฮ็ดตาม ต้องลองเบิ่งจ้า ขอมานี่ก็จัดให้แค่เพิ่งมีวัตถุดิบจ้า มีก่อนหน้านี้ก็เสร็จแล้วแม่เนาะ จ้า ต่อไปก็สิเอาปลาทูเฮาใส่บัดทีนี้
จ้า ตำพร้อมกันเลยเนาะ
แม่น แม่อีใส่
ใส่สองตัวจ้า จังมีคู่ บ่ใส่
หัวนี่บ่ถิ่มเด้อจ้า หัว ว่าจะจ้ำบ่มีแม่ กับขี้ปลา จ้า แซ่บ ปลาทู หัวปลาทูจ้า
แกะให้เบิ่งเลยเฮา
เอาเนื้อมันใส่ อู้ หอมเลยมีแม่ หอมงา
งาแม่ตำใหม่ๆเลยหอม
ใส่โคกเก่าเลยแม่งานี่
แม่น ใส่สองตัวจ้า นัว
จ้า มีตัวหนึ่งได้มีไว้กินกับ
เอาไว้จะกิน
จักบาทมีแม่สามตัวทู
เข่งละ 25 บาทจ้า ซื้อมาสองเข่ง เข่งหนึ่งปิ้งไปแล้ว
ปิ้งบ่แม่ปลาทู ลืมถาม
ปิ้งเอาจ้า จังแซ่บ
ปลาคือหลายแท้ มันไปเพิ่งมา
อยู่ใส่บักมี่
มาที่นี่
เดี๋ยวจะไปล้างมือเขาเดี๋ยว
ไปเอาสิมาตำกันเลยจ้า จ้า ไปเอาสิมาตำกันเลย โอ้ อีดามีแม่ของแซ่บจ้า
เนาะ เปื่อยดี
ตัวนี้ทั้งหนาวบ่มีแม่ ทั้งครึมๆ ยังครึมสิตกอยู่จ้า มื้อนี้
กินได้หาเฮียนหูเลย
หลายแฮงเนาะ
ตำเบิดเลยจ้ะ จงไว้มันก็สิอันบูดคือเอา
เฮ็ดเบิดเลยติ
แม่น ตำใส่ตู้ไว้เลย
อู้ย น้อยอยากเห็นบรรยากาศว่ามีแม่ แต่ว่ามันหนาว กินแล้ว เห็นบรรยากาศจักหน่อย
มันหนาวจ้ะ ของบ่ค่อยบูดดอก
เนาะแม่เนาะ เห็นแล้วน้อยสิเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยจ้ะ จ้ะ ครึมๆ จักหน่อย ยังฝนสิตกจ้ะ ลมๆ หนาวๆ
ปรุงกันเลยนะฮะ
จ้า มื้อนี้เนี่ยก็สิมีชุดคู่เด้อจ้า ให้เบิ่ง เสียหนาวยาวคู่จ้า ถือคู่ไปแม่ เอาหยังใส่มาอยู่แม่ หาหยัง
เอามาตัดปลาแดก
ทัพพีบ่ จ้า
สมซื่อเด้อถ้าพี่กับพี่พี่
ใหญ่แฮง
<laughs>
ทั้งใหญ่ทั้งพี่
ใจจังหน่อยเนาะ
จ้า ปรุงไปเลยน้ำปลาแดกปลาร้าเฮาสองทัพพี จ้า
ไว้นี่ก่อน
อันนี้คือไผมักรสชาติหยังก็ปรุงตามใจเด้อจ้าไผมักเผ็ด หรือว่ามาจางเลยมันว่ามักมักเข้มจ้า
มักแซ่บแหล้วเนาะ
เอาเดี๋ยวทุกคนมักบางคนมักเผ็ดแน่ๆได้มีดแม่
จ้า บ่เฮ็ดเผ็ดคักแล้วเนาะ
บางคนก็บ่กินเผ็ดจ้านี่คือปรุงตามใจชอบเลยจ้า แต่ว่าปรุงตามน้องเนย
ใส่ให้เบิดเลยจ้านี่
เครื่อง ต่อไปก็เอาหอมแดงกับพริกจ้าที่เราซอยไว้ใส่
ที่เด็ดเด้อจ้านี่ยำถึงนี่แซ่บแซ่บแม่น
ว่าบ่มี
อันนี้ก็แทนข้าวคั่วจ้า
ต่อด้วย ใส่ได้แม่งา
งาค่ะ คั่วแล้ว
งาขาวบ่
แม่นงาหอมๆเฮานี่ล่ะ
จ้าแล้วไปก็ปรุงด้วยผงชูรสมันชูรสแซ่บๆจ้าเพราะอะไรไหม
โอ้ขาดบ่ได้เด้นี่ โอ้
โลตอนน่ะ
โห
ต่อด้วยน้ำปลาจ้า ชิดรส คนด้วยแบบนี้
ตำลูกเขาบนคนเด้นี่
บ่
ตำเลยล่ะนี่
ตำคนๆมันเข้ากันจ้า
จ้า อืม
คลุกเคล้าส่วนผสมจ้า
เออ โอ้ยหอมคักเลยบัดทีนี้
กินง่ายจ้าเด่นในตอนนี้ มาเด้อจ้ากินกันจ้าแซ่บๆนำกันเมนูนี้
เฮ็ดง่ายๆเนาะเพราะว่าเราซื้อต้มมันมาแล้ว
ตัวมาต้มเองก็ได้ว่ามีแบบไผมีอยู่เฮียน
ต้ม เองก็เป็นชั่วโมงพู้นเด้จ้ะซั่วสิเปื่อยนี่
ตอนแรกว่ามันสิน้อยเนาะหลายเลยเนาะมีเพราะว่าเห็นใบไม้เพิ่นออกเปลี่ยนน่ะพร้อมจ้าก็เลยว่าโอ้มันสิหลายบ่แม่น
แม่น แม่ซิมเบิ่งก่อนที
แค่แม่
แซ่บเลย
ต่อไปก็ใส่ผักจ้าที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปเลยมีลูกโดดพร้อม
เอาไว้ถ้าตกแต่งซื่อดอกผู้ใดเพียบ่มักเผ็ดคัก ผู้ใดมักเผ็ดแม่ลูก
อันนี้จะเฮ็ดเผ็ดดีว่าแม่โซมิจ้ะ
จังว่าแม่เอาไว้ถ้ากินกับจ้ะ
บ่เผ็ดดอกเนาะบ่เน้นเผ็ดเนาะ
ป๊าดแซ่บแล้วจ้ะ บ่ได้ใส่หยังอีกดอก
จ้าก็มา เทใส่จานกินกันเลยจ้าบัดที่นี่จ้าเราไปเราก็มาใส่ถาดกันเลยโอ้
เสิร์ฟเลยจ้า
พุ่นน่ะบ่แม่นน้อยๆเด้อจ้านี่
ก็เห็นบ่จ้าซุปบักมี่ถาด
จ้าก็ไปกินกันเลยจ้าบัดที่นี่
เอาไว้ให้อ้ายก่อนที่มันเป็นหยังกิน
นี่บ่แม่
ฝุ่นยังบักหลายเลย
หลายอีหลี จ้าก็ไปกินกันเลย
สวัสดีจ้ากินซุปบักมี่นำกันเด้อจ้ายามมื้อแลงหายไปสองมื้อ เอาไปทางสิลูกเฮีย น้ำลายแตกดิ
เออ
ซุปบักมี่ก่อนอื่น
สวัสดีจ้ามากินกันเด้อจ้าวันนี้แซ่บๆเอาแม่แก้วน้ำมาเลยแม่
ตุ้ยเลย
โอ้ยน้ำฟางเรียบร้อย
ไม่นางเอก
เอาเองแล้วว่าฟางแก้วน้ำนี่ก็เป็นซุปปูมีน้ำพอดีแม่ใส่ไปโรงเรียนในพร้อมจานเลย กันหนาวโอ้ยแย่บ่มาแม่ เด้อ
ฟังว่าใส่ให้อยู่
ลืมมือเก่า มามา
คันบ่ใส่รุ่นนี้
กินกันแซ่บๆจ้ามื้อนี้
คุ้มถอดออกอย่างเดียวเด้อของฟัง คันบ่หนาวอีหลี
มันหนาวเออ
บ่คันบ่หนาวอีหลีมันคุ้มถอด
อืม แซ่บจ้า
แต่ละจานเปล่าอยู่นี่
ทั้งหอมปลาทูทั้งหอมงา
ไม่เอาจานเปล่า
คือมันอย่างนี้แม่ มันอย่างนี้
มันปลาทูหรือมั้ง ปลาทูมันแซ่บนะ
ถั่ว ก็มันกับถั่วเนาะ
โอ้มักทั่วลิสง มักทั่วดินนะจ้ะ
พักยังไง
ผักกาดหินลูก
พักกินกลับมา
ผักกาดลูก
พักขมจ้า มึงก่อนเรือจ่าบางทีมาซื้อใหม่นี่
อืม ไม่ได้ซื้ออันนี้เก็บมาลูก
เอาซื้อมาที่ทางก่อนยังไม่ก่อน
แกงป่า
ก่อนผักขมเนาะ ยำมีแม่แล้วแซ่บ ยำจีบปลาทูแซ่บจ้า
คุยเลยเนอะนี่แซ่บ
หอม
ใส่ลูกโดดพร้อม
อี แล้วเมื่อกี้น้ำแม่ลูกโดด คุยแซ่บมาก ไม่ต้องเผ็ดแล้วนะไม่ต้องรู้สึกหรอก โอ้แบบนัวๆจ้ะ
ฮังบ่กินลูกบ่หิวบ่ ฮังบ่กินสิ บ่กินยับออกเลยบ่กิน
เนื้อแม่น้ำจับมือง่ายๆจะแซ่บ ต้องมีแบบ
ครับ ฟังบ่กินลูกเบิ่งหยังมาหน่อย
คิดว่าไม่เสียเวลากับมีแม่ไปต้มไปยังเนาะ
ลามมาหน่อย แมวแมว แมวไหนหมาไหม
แมวแมวน่ะ
ไปได้เป็นยังลูก
ยียังไง
จานนึง
ได้อยู่ยังแม่บอกแม่ เอาสิ
ย่านนั้น มือถึงแล้วกิน
ต้นชูเราบอก อ่า
ของน้ำออก
โอ้ดีเดมาไว้
เอาปลาทูไปเลย
ไงมามา <coughs> มาจ้ากินกันจ้าแซ่บๆ โอ้ ครบจ้ามือครบรสเลย ทั้งมันทั้งเผ็ด
มันนัวตัวลูกมันนัว
บ่เผ็ดปานใดแต่ว่าแบบ
นัวงานัวกัน
มีรสชาติอยู่
มักถั่วดิน
เป็นไงบ้าง มันจะไว้กินพอกันโดนบ่มีแม่ สามมือของแม่ น่ะ
สอง
ในตีเฮ็ดงานจ้ะช่วงหนึ่งหมู่บ้านเฮ็ดรายงาน เฮ็ดแล้วมันได้คำพูดมันมีแม่เลยบ่เฮ็ดเพิ่มทั้งไอ้อะ
แม่น
อาหักงอแม่เฮ็ดเอาว่าบอกว่า
จ้า
มาใส่จ้ะ
เป็นดาว <laughs> มันจะออก
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปใจมาแรงก็เลยเป็นไม่เฮ็ดมื้อนี้จ้ะ
มาคำเลยเนาะ
อืม เห็นไหมวะก็จะ
ซื้อได้ลูก ถึงบ่
แล้วมันเย็นเดียวอีแม่บรรยากาศมันอยากให้เบิ่งได้เนาะ
คุยเลยเป็นเมนูคุยเลย จ้ะ
แต่ว่ากล่องนั้นไม่ค่อยงามแม่กล่องสุดดีๆก็สิงามอยู่คึมๆบ่ฮ้อนจ้ามื้อนี้ลมๆอากาศเย็นๆนะหนาว ก็บ่ถือว่าหนาวสั่นเลยแม่หนาวลมจะสำบายจ้ะ
น้องฟ้าหันใส่เสียมมูอยู่ อืม ไปข้างขาง
เอาวาง <coughs> เอาวางสั่งให้
มันอยู่บ้านใจเพิ่นซื้อ มันแรงหรือมันห่อน
เจอตรงนี้บ้าง
นอนกับใจหายแล้ว
ถ้าไม่ค่อยกินแล้วบ้างแล้วแซ่บเต้วนี่ เนาะ
มันใส่บ่อยากจ้ะ
แต่อิ่มแล้ว
ไม่อยากไปหามาหน่อยนะลูกไป
เดี๋ยวเขาไม่ไทย ไปอยู่ปะ
ต้องอยากก็อยากก็กินลูก
มาเขาไม่ได้แม่ จ้ะ
อ๋อ
อากาศกินแล้วเนี่ยนี่
แซ่บอีหลีเนาะ
จบ ก็จับมาบ้าง
กินผักขมนะ
ขอบคุณแม่นะทำไทยละ นี่ไหน
สารปรุงขมเป็นยา
จ้ะ เพื่อทำอะไร อีแม่ จ้าสำหรับคลิปนี้พอสมควรแล้วมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด
หยาบ
Subscribe กดติ่งเป็นใจทางช่องครัวน้องเนยจ้าคลิปนี้ก็มักกดไลค์ถูกใจกันก็ละจ้าจิ้มหน้าจ้าวันนี้ก็บ๊ายบาย
ฟังนำกับบ่ทัน สวัสดีจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะแม่จะกินต่ออีกอยู่ น้ำแซ่บ
จ้าตอนแรกเนยว่าเนยสิ ปิดคลิปแล้วว่าจะมันเนยอยากเห็นบรรยากาศจักหน้อยจ้าพุ่นน่ะ คึมๆจ้าลมเย็นเย็นบ่ถือว่าหนาวไหมเนาะ ลมเย็นพอดีจ้าพุ่นน่ะ เย็นวือวือเลย จ้าคลิปนี้ก็สิโดนพอสมควรแล้วจ้าเจอคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย